แฟลชไดรฟ์ Type C เอาไว้เก็บข้อมูลสำหรับใครที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเต็ม พื้นที่จัดเก็บข้อมูลไม่พอนะครับ รองรับ iPhone สิบห้า ซีรีส์นะครับที่เป็น Type C iPad Pro iPad Air ฝั่งมือถือ Android ที่เป็น Type C ได้ด้วย สอง in หนึ่ง ก็คือ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ รองรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย upload speed ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม บี นะครับผมราคา สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ เริ่มต้น สามสิบสอง กิก มีให้เลือกถึง สี่ สีนะครับผม สีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็มีความจุให้เลือกถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก ตั้งแต่เริ่มต้น สามสิบสอง กิก ที่ผมเอามาก็จะเป็น สามสิบสอง กิกนะครับผม สัญญาณอินเทอร์เน็ตช้านะครับ อัปโหลดข้อมูลไม่ได้นะครับ บางพื้นที่ก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่จัดเก็บข้อมูล iCloud หรือว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลบนเว็บไซต์ พื้นที่จัดเก็บ แล้วก็สามารถใช้ ตัวแฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับ ที่เป็น Type C หรือพอร์ต Lightning นะครับ เชื่อมต่อ เข้ากับมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กของเราได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถพกพาได้สะดวกง่ายกว่านะครับ ซึ่งบริษัทเขาจะรับประกันถึง ห้า ปีเลย เพียงแค่เก็บแพ็กเกจไว้อ้างอิงในการรับประกันนะครับ หนึ่งปีก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ ต่อการใช้งานนะครับ ขั้นตอนวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยทุกคน เพียงแค่เสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับ iPad อันดับแรกแล้วถ้าเราอยากจะย้ายรูปภาพนะครับในแอป Gallery นะครับ เราก็ให้แตะรูปภาพหรือเลือกรูปภาพจำนวนหลายๆรูปภาพได้นะครับ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็เลือกพื้นที่จะเก็บบนแอปไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อคำว่า no name นะครับผม แล้วก็กดบันทึก เราก็จะได้พื้นที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแบบแบบไม่ต้องซื้อพื้นที่ iCloud แบบซื้อครั้งเดียวจบนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ซื้อ ห้าร้อยสิบสอง กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกดีกว่านะครับ ส่วนวิธีการใช้งานบนพอร์ต Lightning นะครับ ก็คือ สาม in หนึ่ง แบบทิก แต่ว่าอาจจะเพิ่มเงินซื้ออุปกรณ์ต่อเสริมอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบพอร์ต Lightning นะครับ ใช้แฟลชไดรฟ์ Type C แต่ว่าจะต่อพอร์ต Lightning ต่อยังไงนะครับ ก็ให้ซื้อตัวเสริมตัวนี้มานะครับหกสิบกว่าบาท เจ็ดสิบกว่าบาท หรือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับผมซื้อเพิ่มมาพร้อมกันเลยก็ได้นะ ก็ตัวนี้มันจะเป็นตัว OTG แบบพอร์ต Lightning นะครับ ใช้กับมือถือ iPhone หรือ iPad รุ่นเก่าได้นะครับผม อัปโหลดข้อมูลนะครับ เซฟรูปภาพได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เสียบเข้าไปยังอุปกรณ์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่แอปไฟล์ ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า no name เหมือนกันนะครับ หรือชื่ออุปกรณ์แฟลชไดรฟ์นะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมง่ายมากสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ อัปโหลดเก็บข้อมูลรูปภาพนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตช้านะครับผม บางคนไม่อยากจ่ายรายเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อครั้งเดียว สองร้อย สามร้อย กว่าบาทไปเลยนะครับ ก็คือมีพื้นที่จะเก็บแบบสามสิบสองกิกจนถึง ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบสองกิกหรือ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ บางร้านก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง หรือ ที บี หนึ่ง หนึ่ง ที บี ก็มีนะครับ หรือว่า สอง ที บี ก็มันจะมีหลายๆค่ายนะ แบบแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์ก็มีอะไรแบบนี้เอามาประยุกต์ใช้งานเอาได้นะครับผม